เชลแก๊สเสนอ หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์ รายการเชลล์ชวนชิม FM 90
ท่านผู้ฟังที่รัก ในรอบสัปดาห์นี้ ผม เดินทางเหมือนว่าเล่น วันจันทร์ ที่แล้วมาจันทร์ที่15กลับจากเชียงใหม่ พอวัน พุธ เดินทาง ไปเกาหลี กลับวันพฤหัส จากเกาหลีมาแวะฮ่องกง เครื่องแวะชั่วโมงหนึ่ง พอให้เราเดินยืดเส้นยืดสาย พอวันศุกร์ ก็ขึ้นมา เชียงใหม่ เนื่องใน การสัมมนา ของการท่องเที่ยวกับชมรมภัตตาคารร้านอาหารในเชียงใหม่ เขาเชิญให้ไปบรรยาย เรื่อง ภัตตาคารและร้านอาหาร กับธุรกิจการท่องเที่ยว ก็มาเชียงใหม่ วันศุกร์ วันเสาร์ มีเผาศพ เพื่อนรัก ซึ่ง เป็นคนลำปาง เป็นคนตระกูลใหญ่ตระกูลจันทรวิโรจน์ เผาที่เชียงใหม่ วันเสาร์ แล้ววันอาทิตย์ ก็กลับกรุงเทพ ก็มาเล่า เรื่องในรอบสัปดาห์นี้ ให้ท่านได้ฟัง ทั้งๆที่ตัวเอง ยังไม่ถึงกรุงเทพนะครับ เพราะว่าไฟล์ ที่ผมจะ มาถึงกรุงเทพนั้นนะ มันเป็นไฟล์เย็น ออกจากเชียงใหม่ 4 โมงเย็น ที่คุยอยู่กับท่านผู้ฟังนี้ ก็นั่งบันทึกเทปอยู่ในห้อง ของโรงแรมรอยัลปรินเซส ซึ่งโรงแรมนี้ ผมมาพักทุกครั้งไป ในช่วงเริ่ม peak season นั้น โรงแรมอื่นจะเป็นอย่างไรผมไม่ทราบ แต่สำหรับ Royal Princess ที่เชียงใหม่นั้น แน่นจนกระทั่ง หาช่องแทรกเข้าไปยาก ก็ขอเรียนว่า ท่านที่เคยมาพัก Royal Princess และชอบใจการบริการที่นี่ชอบใจคุณอำนวยวันเพ็ญดินสอด้ามเดียวเนี่ย นามสกุลเขาวันเพ็ญผมก็แปลงเป็นภาษาอังกฤษว่าดินสอด้ามเดียว ก็ขอให้จองแต่เนิ่นๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะไป สัปดาห์หน้าจองแค่สัปดาห์นี้ ล่วงหน้าสัก7 วันจะดีที่สุด ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่มี ที่อยู่ ผมนั้นถึงแม้ว่าจะซี กับ บรรดาพนักงาน แต่ก็ต้อง ล่วงหน้าหลายวันเหมือนกัน ขนาดนั้นมาถึงเนี่ยยังเข้าห้องไม่ได้เลยครับ เขาต้องจัดห้องให้อีกห้องหนึ่งให้ผมมานั่งคุย ให้มาพักผ่อนก่อน ก่อนที่จะไปบรรยายที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิด เพราะว่าแขกเก่าเขายังไม่ออก เช็คเอาท์นะมัน 12 นาฬิกา เครื่องบินเราถึง 10 โมงครึ่งเนี่ย เขายังไม่ออกครับ ก็เป็นสิทธิของเขาเราก็ต้องคอย ผมมาเชียงใหม่เมื่อ สัปดาห์ก่อน กลับไปเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็มาถึง ได้รับประทานอาหารพื้นเมือง คือร้านเพน ร้านเพนอยู่หลังกองกำกับการตำรวจ เชียงใหม่ ร้านนี้ มีอาหารพื้นเมือง ที่เขากินกัน ทำตามแบบที่คนทางเหนือเขารับประทานกัน <coughs> ไม่ได้เอาใจคนกรุงเทพหรือคนท้องถิ่นอื่นแต่อย่างหนึ่งอย่างใด คงเอกลักษณ์ อาหารเหนือเอาไว้ได้ครบถ้วนกระบวนความ มีอาหารให้เลือกหลายอย่างจำพวกเครื่องจิ้มนี่มีทั้งน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม ซึ่งคนภาคอื่นมักจะรู้จักแต่น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม แต่ยังมีน้ำพริกปลา น้ำพริกปูที่เรียกว่าน้ำปู แต่ก็ออกเสียงทางเหนือว่าน้ำปู น้ำพริกป่า พวกนี้ ยี่ของอร่อยอร่อยอีกเยอะแยะ แล้วก็ยังมีน้ำพริกฮาก็อร่อย ของเหนือที่ เราไม่เคยกินนี่ยังมีอีกมากมาย จำพวกยำต่างๆยำมะเขือยำขนุนอะไรอย่างนี้พวกนี้ฮะทางนั้นเขาเรียกว่าตำนะฮะก็เหมือนตำส้มตำหมักหุงตำมะละกอของอีสาน ทางนี้เขาเรียกว่า ตำบะหนุนนะฮะแล้วก็ ตำบะเขือ สำหรับคนที่รู้จัก อาหารเหนือไม่กี่อย่างนั้นก็มักจะรับประทานแต่ข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยวหรือเรียกให้ถูกต้องต้องเรียกขนมเส้นน้ำไต เพราะว่าคนไทยใหญ่ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าเงี้ยวซึ่งเป็นคนป่าคนดอย เขาเป็นคนเมืองต้องเรียกเขาไทยแล้วเขาไทยใหญ่เรามันไทยน้อย แล้วเรียกสั้นๆว่าไต ขนมจีนทางเหนือเรียกว่าขนมเส้นก็เรียกว่าขนมเส้นน้ำไตนะฮะ ข้าวซอยก็ดูเหมือนจะมีนะครับที่นี่ แล้วก็มีที่อร่อยอย่างที่สุดคือซี่โครงหมูหมักแล้วก็ย่าง ทอด ให้รับประทาน อย่านึกว่าจะมีแต่คนไทยด้วยกันที่มาจากท้องถิ่นอื่นและ คนที่อยู่ใน เชียงใหม่ จะเป็นลูกค้าประจำของร้านเพน แต่ฝรั่งมังค่า ก็มาทดลองอาหารเหนือเหมือนกันครับ ผมเห็นโต๊ะหนึ่ง ฝรั่งสองคน ผู้หญิงผู้ชาย สั่งน้ำคนละขวด น้ำดื่มคนละขวด แล้วก็สั่งน้ำพริกปู ซึ่งเขาทำรสชาติแซ่บเผ็ด เหมือนกับคนทางเหนือรับประทาน มานั่งรับประทานหน้าตาเฉยกินไปดื่มน้ำไปกินไปดื่มน้ำไป แล้วไม่ได้มีอยู่โต๊ะเดียว มีฝรั่งกินข้าวนึ่ง หลายต่อหลายโต๊ะ ถามดูว่าเขาอยู่ที่นี่หรือ <coughs> ได้รับคำตอบว่าบางส่วนเป็นคนที่อยู่ที่นี่ แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยว ที่ต้องการจะรู้ว่าอาหารท้องถิ่นเป็นอย่างไร ก็นับว่า อาหารเชียงใหม่เนี่ยซึ่งเราเคยรู้จักแต่น้ำพริกอ่อง ข้าวนึ่ง น้ำพริกหนุ่ม จิ้นทอด เราก็ได้รู้ว่าจิ้นทอดแล้วก็มีแหนมซึ่งเป็นของสำคัญ เดี๋ยวนี้เรารู้ขึ้นอีกตั้งเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายอย่างนะครับ จนกระทั่งออเดิร์ฟเนี่ย <coughs> เขาทำทั้งไส้อั่ว แหนม นะฮะจิ้นทอด แล้วก็ไข่ต้ม น้ำพริกหนุ่มแคบหมู แล้วก็มีผักต้ม เรียกว่า ชุดออเดิร์ฟ ทางเหนือ Northern Hors d'oeuvre เดี๋ยวนี้ฝรั่ง รับประทานเป็นครับ ที่โรงแรม Royal Princess ก็เห็นผมรับประทาน ขนมปัง ปิ้งเนี่ยนะครับ ต้องเป็นขนมปังกระเทียม สั่งขนมปังกระเทียม แล้วก็ทาด้วยน้ำพริกหนุ่ม รับประทานกระจิ้นทอด รับประทานกระไส้อั่วหรือไข่ต้ม ฝรั่งก็เอาบ้าง ปรากฏว่ากินกันอร็ดอร่อยเหลือเกิน กลายเป็นของที่เรียกว่า the must ของนักท่องเที่ยวอิตาเลียนไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องดีที่จะได้เผยแพร่อาหารไทยทางภาคเหนือ ให้เป็นที่รู้จัก นอกเหนือไปจากส้มตำไก่ย่าง ลาบ ของทาง อีสาน ลาบทางเหนือกับลาบอีสานนี่ผิดกันไม่เหมือนกัน ลาบอีสานใส่ข้าวคั่ว ลาบทางเหนือใส่เครื่องเทศครับคนละอย่างกันครับ ท่านผู้ฟังครับ ผมไปเกาหลี ถึงแม้จะอยู่คืนเดียว ก็ได้มีโอกาสไปรับประทานเนื้อย่างเกาหลี ต้นตำรับ ซึ่งไม่เหมือนเนื้อย่างเกาหลีในบ้านเรา บ้านเราพอพูดถึง เนื้อเกาหลี เราก็จะมองเห็นกระทะอลูมิเนียม ซึ่งเป็นกระทะคว่ำยกขอบ <coughs> คือเป็นกระทะก้นลึกนี่เองฮะแต่เอาทางก้นขึ้นมา แทนที่จะเอาทางก้นนั้นลงข้างล่างกลับคว่ำซะคว่ำกระทะเอาก้นขึ้นมา ส่วนสูงอยู่ข้างบนแล้วก็ยกขอบขึ้นไป ที่กระทะนั้นน่ะ ก็เจาะรู สำหรับให้ความร้อนจากเตาข้างล่าง แผ่ขึ้นมาข้างบน เนื้อ ก็หมัก แล่บางๆหมักเครื่องเอาไว้ ขาดไม่ได้ก็คืองา จะต้องมีถ้าขึ้นชื่อว่าเกาหลีแล้วต้องมีงา เวลารับประทานเราก็เอาเนื้อนั่นแหละฮะมาปะลงไปกับ กระทะคว่ำ ที่มีรูให้ความร้อนออกมา สุกมากสุกน้อยตามใจชอบ มีผักหลายอย่างพวกผักกาดพวกอะไรพวกนี้นะครับเราก็เอาโปะลงไป <coughs> น้ำที่เกิดจากเนื้อเกิดจากผักก็จะไหลมาอยู่ที่ขอบกระทะที่ยกขอบสูง ไม่ให้ไหลเลอะเทอะ นั่นก็คือเนื้อเกาหลีที่เรารู้จัก แต่เนื้อย่างเกาหลีของเขาจริงๆนั้นนะ เป็นเนื้อที่ย่าง บนเตา มีตะแกรงเหล็ก หมักเนื้อมาเป็นชิ้นยาวๆแล้วก็ย่างทั้งชิ้นยาวๆยาวประมาณสักราวๆครึ่งคืบ มีทั้งเนื้อตรงซี่โครงมีกระดูกติด หั่นเป็นคำๆสำหรับให้เราได้จับ มีทั้งเนื้อซึ่งแล่เป็นแผ่นยาวๆเวลาสุกได้ที่แล้ว คนปรนนิบัติเรานั้นจะเอาตะไคร้มาตัด เหมือนกับตัดเครื่องเย็นตาโฟ แกรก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 ตัดเป็นคำๆ <coughs> แล้ววิธีกินของเขานั่นน่ะ กินแบบเมี่ยงครับ คือต้องมีผักห่อ เขาไม่มีแป้งนะฮะก็เอาผักมาวางเป็นผักกาด ผักกาดหอมชนิดที่ผักกาดหอมปลี ปลิดออกมาเป็นใบๆมีใบงา ซึ่งลักษณะ คล้ายๆใบชะพลู แต่รสไม่เหมือนกันกลิ่นหอม รสดี มีเจ้าใบที่ว่าเนี่ยเป็นใบใหญ่สำหรับเป็นใบที่ห่อเมี่ยงเนื้อ วิธีกินก็ แบมือเข้า เอาไอ้นี่ลงไปก่อนเอา ผักลงไปก่อน แล้วก็ คีบเนื้อ จิ้มน้ำจิ้ม ซึ่งมีทั้งน้ำจิ้มรสหวานปลาแล่มปลาแล่ม กับเต้าเจี้ยวบด ของเราต้องขอ น้ำปลาญี่ปุ่นหรือโชยุที่นั่นเขาเรียกว่ากันจัง เอามาอีก แล้วก็เราก็ปรุงรสตามใจชอบถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวหน่อยก็บีบมะนาวลงไป มะนาวต้องเอาไปเองนะฮะของเขาไม่มี แล้วเราก็เอาพริกป่นใส่ลงไปด้วย พริกป่นหรือพริกสดก็ได้สำหรับคนที่ชอบกินของสดก็เอาพริกสดไป เพราะพริกของเขานั้นเขากินเป็นผักครับ พริกอะไรก็ไม่รู้ เม็ดโตเท่าพริกขี้ฟ้าขนาดใหญ่ สีเขียวป๋อเลย <coughs> แต่ไม่เผ็ดเลยเป็นผัก หักแล้วก็จิ้มเต้าเจี้ยวบดรับประทาน เป็นของ แกล้ม จะพวกไอ้ เครื่องที่สำหรับใส่เมี่ยงนั่นนะก็มีกิมจิ ซึ่งเขามีกิมจิ ดองเปรี้ยวดองเค็มดองหวาน ดองน้ำดองแห้งดองคลุกคลิกหลายอย่าง แล้วก็ผักนั้นก็ไม่ใช่จะ ตายตัวอยู่แต่เฉพาะผักกาดอย่างของเราแตงกวาเขาก็ทำกิมจิได้หัวไชเท้าเขาก็ทำกิมจิได้ ผักอะไรแต่อะไรทำกิมจิได้ทั้งสิ้น รวมทั้งไอ้เจ้าพวกต้นกระเทียม ต้นหอมใหญ่ๆเนี่ยเขาหั่นตามขวางยาวๆเอ้ยตามยาวนะฮะไม่ได้หั่นตามขวาง มองดูแล้วเหมือนกับเอาหญ้ามาให้เรารับประทาน รสชาตินั้นไม่ได้เผ็ดเหมือนอย่างกับในเมืองไทย เราก็เอาเจ้ากิมจิ 3-4 อย่างนี่ครับใส่เข้าไปในห่อ แล้วก็ ห่อให้เป็นคำส่งเข้าปาก รับประทานอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนื้อหมด ก็จะถึงซุปร้อนๆซุปร้อนๆเราก็ปรุงรสอีกตามชอบใจ กลายเป็นต้มยำมีต้มจืดเราก็ปรุงรสจนกลายเป็นต้มยำไปอีก ต้มจืดผักคล้ายๆจับไฉ่ แล้วก็มีข้าวมาถ้วยหนึ่ง แม่ แค่นี้ก็ อิ่มอร่อยยังไม่รู้อะไรแล้ว อันที่จริงผมว่าถ้าคนไทยเราเนี่ยนะ ถ้า เอาข้าวมาถึงปั๊บ ข้าวเม็ดป้อมๆแบบที่ญี่ปุ่นกินเนี่ยนะ เอามารับประทานไปด้วยอีตอนที่เขาย่างเนื้อแล้วส่งให้เราทีละชิ้นสองชิ้นอย่างเนี้ย ผมว่าก็ไม่เลว <coughs> ไม่เลวทีเดียวหรอกครับ นั่นก็ เป็นเนื้อย่างเกาหลี แบบที่ผมเพิ่งพบเป็นครั้งแรก แต่ก่อนนั้น สมัยที่ยังหนุ่มๆหน่อยตั้งแต่เกาหลียังไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนอย่างทุกวันนี้ ตั้งแต่สมัยเราบินไปเกาหลีใหม่ๆนั่นนะครับ เราก็มีไอ้เจ้า เรานี่หมายความว่าการบินไทยนะฮะ <coughs> ถ้าไปเกาหลีแล้วต้องไปกิน โสม ต้มไก่เขาเรียกว่าซุปไก่ดำกับโสม ซุปไก่ดำกับโสม ถือว่าบำรุงกำลังนักหนา ในตอนหลังนี้ ผมไม่กล้ารับประทานโสม ไม่ใช่เพราะ เกรงว่าบำรุงเกินไปหรอกครับ แต่ไอ้โมเลกุลใน โสมเนี่ยไม่ถูกกับผม ถ้าผม รับประทานโสมเข้าไป ในรูปแบบต่างๆน้ำตาลจะขึ้นทันที ผมต้องควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในพิกัดนะครับ เพราะว่า เวลานี้ ตับอ่อนของผมซึ่งมีหน้าที่ผลิตอินซูลิน เพื่อไปสังเคราะห์น้ำตาลออกมาใช้เนี่ย ผลิตไม่พอ คือ มันทำงานหนักมาเป็นเวลานาน ก็เลยเป็นเบาหวานแบบที่เรียกว่า เป็นเบาหวานเกิดจากการ รังแกตัวเอง ให้ตับ เขาทำงานมากเกินไปตับอ่อนครับให้ทำงานมากเกินไป เขาก็เลยเมื่อยล้าเขาไม่ค่อยทำเราก็ต้องพยายามให้เขาทำงานน้อยๆเท่าที่เขาพอจะทำได้ <coughs> โดยการควบคุมอาหารควบคุมของหวาน ไม่ให้เขาผลิตอินซูลินมา สังเคราะห์ ไอ้ของหวานนี่ ไอ้น้ำตาลเนี่ย ให้เป็นพลัง ไม่อย่างนั้นน้ำตาลมันก็จะหลงเหลืออยู่ในเส้นเลือด ผมจะต้องควบคุมน้ำตาลให้อยู่ ไม่เกิน140ถ้าเกิน130ไปแล้วเนี่ยนับว่าไม่สู้จะดี ต้อง ควบคุมอยู่ในระหว่าง132 135ไม่ให้เกิน140ระหว่าง130ถึง140นี่ ถือว่าเพี้ยมากที่สุดแต่เนื่องจากผมออกเดินทางไปบ่อย รับประทานอาหารมากเกินไป ซึ่งอาหารหลายอย่าง ซึ่งมีน้ำตาลผสมอยู่ด้วย บางทีก็มีน้ำผึ้งผสมอยู่ มันก็เลยทำให้ น้ำตาลสูงขึ้น บางทีถึง169 170พอเห็นอย่างนั้นปั๊บเราก็ต้องลดลงมาทันที โดยเฉพาะเบียร์ เนี่ย น้ำตาลขึ้นอย่างที่สุดเลยทีเดียวครับ เบียร์น้ำผึ้งห้ามอย่างเด็ดขาด น้ำตาลจะขึ้นสูงมาก เมื่อเรารู้ถึงต้นเหตุ เราก็ควบคุมอยู่ครับ ผมก็ไม่รับประทานไอ้เจ้าพวกของหวานนี่มาตั้งนมนานแล้ว เนี่ยมันไปก็มีความลำบากเป็นอย่างนี้ ไปเกาหลีนอนคืนหนึ่ง ที่โรงแรมเวสติน <coughs> โรงแรมนี้ เป็นโรงแรม5 ดาวครับ เป็นที่ตั้งของ สำนักงานขายตั๋วการบินไทย เป็นที่ตั้งของสำนักงานบริษัทการบินไทย ประจำประเทศเกาหลี แล้วก็เป็นที่พักของแอร์ครู ค่าที่พัก ห้องที่เรียกว่าห้องที่เขาเรียก deluxe หรือ deluxe ตามสำเนียงอังกฤษ ก็ ลดราวาศอกแล้วประมาณราวๆ100 เหรียญเศษๆนะครับ100 เหรียญเศษๆประมาณสัก 2,700 2,800 นี่ลดแล้วนะครับแต่สำหรับราคาที่ ไม่ได้รับการลดราวาศอกเข้าใจว่าคงจะเป็น 3,000 กว่า ใกล้ 4,000 อย่างแน่นอน ตอนนี้เกาหลีหนาวแล้วครับ เรื่องของเกาหลีเขาเล่าลือกันเยอะแยะเลยทีเดียว ว่ามีของซึ่ง ทำ คล้ายกับ ของหรูๆ ของเมืองนอกอย่าไปเรียกว่าของปลอม ของทำเลียนแบบดีกว่า ของทำเลียนแบบ อย่างกุ๊กชี่ เกาหลีเขาทำเลียนแบบเขาก็เรียกว่าคุกชี่ แทนที่เป็นตัว G ก็เป็นตัว K ซะอะไรอย่างนี้ จะไปว่าเขาเลียนแบบก็ไม่ได้ แต่เขาก็ บอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากการออกแบบของท่านผมก็ทำขายบ้างแต่ของผมถูกกว่าท่านครับ ถึงแม้ว่าคุณภาพ จะสู้กันไม่ได้ แต่ของผมก็ขายดิบขายดีก็จะไม่ดีได้ยังไง กระเป๋าอย่างของแท้นั่นน่ะใบละ 20,000 เกาหลีใบละ 3,000 เท่านั้นเองครับ แล้วใครจะรู้ครับ ว่าอันนี้มันของจริงหรือของปลอม เราไม่ได้เอามาขายเราเอามาใช้จริงไหมครับ ก็มีตลาด ที่คนไทยนิยมชมชอบกันที่สุดโดยเฉพาะสุภาพสตรีครับ ผมกลับมาจากเกาหลีขึ้นมาเชียงใหม่คราวนี้ ก็กินนอนอยู่ที่ โรงแรมรอยัลปรินเซสนี่แหละครับไม่ไปไหนอากาศที่เชียงใหม่ เริ่มลดลงแล้วราวๆสักกลางคืนก็ราวๆสัก 18-20 แล้วครับกำลังสบายดีครับ มาเที่ยวลอยกระทงก็คงจะหนาวกำลังดี สวัสดีครับ